ตัด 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 ได้เวลาตัดแล้ว ได้เวลาตัดแล้ว ยาวแล้ว สวนข้อย สวนข้อย ดูสิ ยาวไปหมดแล้ว ยาวไปหมดแล้ว ได้เวลาตัดแต่งต้นไม้ อุปกรณ์ตัดแต่งต้นไม้มีอะไรเอ่ย มีกรรไกรตัดกิ่ง มีกรรไกรตัดกิ่ง ไม้บันไดเหล็ก ตัดแต่งตึงตึงกังกังกัง ตัดแต่งต้นไม้ครับ กิ่งใหญ่เราก็ใช้ตัวนี้ อันนี้กิ่งเล็กครับ ในส่วนการตัดแต่งต้นไม้ก็เฮาต้องเบิ่งทรงพุ่มก่อนนะครับ ว่าเฮาสิเอาลักษณะแบบใด เฮาก็ตัดตามนั้นครับ ในส่วนของกรรไกรมันจะเป็นแบบแนวโค้งนะครับ เพราะว่าป้องกันการที่ว่ามือเฮาไปโดนกับต้นไม้นะครับ เพราะว่าอย่างอันต้นอันนี้มันเป็นต้นข่อยนะครับ เขาจะมียางนะครับ แล้วก็ป้องกันการคันคายเนาะในมือเฮา เฮาก็ใส่ถุงมือนำ แล้วก็อันมันเป็นลักษณะโค้งงอจั่งซี้กะ มันจะสะดวกสบายในการตัดกิ่งเนาะครับเนาะ จั่งใดกะเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจ กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อ ว่าบ่าวภูไทนาคูสิเฮ็ดมีหยังให้เบิ่งเด้อครับ ขอบคุณครับที่รับชมจนจบเด้อ สวัสดีครับ ลมว่อยๆ มาแล้ว